はい。
แวบอ่ะสีรุ้ง2ค่ะ สีรุ้งนี่คือ5ดาวใช่ไหม โอ้ยทำไมโชคดีขนาดนี้ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ออนซีวีมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mushoku Tensei นะคะ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ฮ่าฮ่าเกมนี้เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าทุกคนจะหาตัวละครที่เข้าทีมแบบเจ๋งๆกัน ซึ่งในช่วงตอนต้นนี้นะคะ ตอนช่วงเปิดเกมเนี่ย ตอนนี้เขามีแจกรางวัลนะคะ Pre-Register ซึ่ง ถ้านับตอนต้นเนี่ยนะ ต้นเกมเนี่ยนะคะ เราจะสามารถได้ตัวฟรีนะคะ 54 ตัวเลยทีเดียว โดยที่มี 1 ตัวนะคะที่เป็น 5 ดาว ซึ่งเราจะได้จากไหนกันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เอาล่ะ มาถึง 10 กาชาแรกนะคะ เราจะได้ตอนเริ่มต้นเกมเลย มากัน ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะ
これから卒業試験を行います。はい、
มารอลุ้นกาชา
頑張ります。
10 ครั้งแรกของเรากัน
雄大なる水の精霊にして
เราจะต้องเลื่อนหน้าจอฟึบ
天に上がりし雷帝の王子よ、キュムロニンバス。
พายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกฟ้าร้อง ดูซิว่าจะได้สีรุ้งบ้างไหมนะคะ ได้สีทองมา3ตัว มาลุ้นกันดูนะ 10 ครั้งแรก ได้สีทองมา3ตัวว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลย โอ้ ได้ตัวนี้ อีกหนึ่ง ปึ๊บ ท่านอาจารย์ได้มาแล้ว เป็นท่านอาจารย์ระดับ 4 ดาวนะคะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัว โอ้ โอเคเลย <laughs> กับภารกิจตามหาท่านอาจารย์เราได้ ในการสุ่มครั้งแรกเลยนะคะ แต่ตอนนี้นี่ยังเหลืออีก ที่เราจะต้องตามหานะคะ ที่เราจะสุ่มได้อีกเนี่ย 44 ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเก็บได้จากตรงไหนนะคะ อ้าว มา ต่อกันนะคะ กับกาชา 44 ตัวละครที่เหลือเนี่ย เราจะกดได้นะคะ รับรางวัลจากกล่องของขวัญตรงนี้เลย หลังจากที่เราเล่นจนผ่านด่าน 1-2 นะคะ จะสามารถกดที่หน้าจอได้อย่างอิสระแล้วเราจะมาดูที่นี่ กล่องของขวัญทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีรางวัลเป็นรางวัลซึ่งได้รับทุกคนในช่วงตอนต้นเกมนี้นะคะ
定期的に取りに来てね。
จะเป็นรางวัล Pre-Register นะคะ ซึ่งจะได้รางวัลเป็น โอ๊ย มันเลื่อน นี่ เป็นตั๋ว 5 ดาวนะคะ 1ใบในการสุ่มอันเนี้ยก็คือจะได้การันตีเราสามารถเลือกตัวละครได้นะคะ เป็น 5 ดาว 1 ตัวแล้วอีก 10 ตัวเนี่ยจะเป็นสุ่มนะคะ และอีก 1 ใบเนี่ยก็คือสุ่ม 11 ตัวละคร 3 ครั้งนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดทั้งเกมตอนต้นนี่แหละที่เราจะสุ่มได้นะคะ ก็จะได้ตัวฟรีมาเลยนะคะ 54 ตัว เดี๋ยวเรากดรับรางวัลกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มที่เหลือกันนะคะ ได้มาแล้ว
自分より力の劣る者を
เข้าหัวข้อกาชานะคะ อยู่ด้านล่าง
師匠と呼ぶのは
อันที่2จากสุดท้าย มาแล้ว ก็จะเป็นอันแรกนี้นะคะ ที่เป็นเลือกตัวละครได้ 5 ดาว 1 ตัว นี่ จะเลือกได้นะคะ นี่เลยตัวละครตามนี้ ซึ่งตอนเนี้ยเรายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเอาตัวอะไรดี แต่ดูท่าทางแล้วนะ คิดว่า น่าจะเลือกตัวนี้ <laughs> ไม่พลาดแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม มาทางสายนี้นะคะ ก็ต้องเลือกเซนเซไปให้สุด โอเค นี่เลย
から卒業試験を行います。
มาแล้ว
はい、頑張ります。
ดูซิว่าตัวที่เหลือเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ
雄大なる水の精霊にして天に上がりし雷帝の王子よ、キュムロニンバス。
ลุ้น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 แน่นอนเราเลือกเซนเซมาแล้วหนึ่ง Open All
今日から家庭教師を務めさせていただきます。
ปึ๊บ ฮิฮิฮิ5 ดาวเซนเซ5 ดาว แล้วที่เหลือล่ะ สีทองทองนะคะ เราได้ตัวอะไรมาบ้าง มาไปต่อกันนะคะกับตัวกาชาที่เหลืออีก 3 ใบ เป็นการสุ่มครั้งละ 11 ตัวละคร 3 ครั้งรวดไปเลย รวดไม่ได้ เขาให้กดทีละ 11 โอเค มา
これから卒業試験を行います。はい。
โอ้โห สีทองอย่างเยอะอะ เฮ้ย เกมนี้กาชาไม่เกลือนะ Open All เลย ปึ๊บ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าตัวซ้ำนี่เอาไปอัพแบบว่าอัพดาวเพิ่มหรือว่าอัพ status อะไรพิเศษเพิ่มได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองไปดูกัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ แวบ มาเลย จะได้อะไรอีกนะ
これから卒業試験を行います。
ขอสีรุ้ง 5ดาวอีกสักตัวได้ไหมเนี่ย
はい、頑張ります。
มา โอ้คราวนี้ได้น้อยนะ ได้แค่สีทอง2ตัวเท่านั้นเอง ปึ๊บ เซนเซมาอีกแล้วนะคะ โอ้ไอดีนี้ถือว่าดีเลยล่ะ อีกหนึ่งครั้ง มา 11 ครั้งสุดท้ายนะคะ 11 ตัวละครสุดท้าย
これから卒業試験を行います。はい。
แวบ อ่ะ สีรุ้ง2ค่ะ สีรุ้งนี่คือ5ดาวใช่ไหม โอ้ย ทำไมโชคดีขนาดนี้ เฮ้ย เพื่อนๆเกมนี้ไม่เกลือ <laughs> โอเค โอเค ได้ ดูซิจะได้ตัวอะไร
知るか。俺は好きで貴族の家に生まれたわけじゃない。
โอ้ นี่คือ เรเดียส อีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นระดับ5ดาว แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ สีรุ้งที่เราได้ คืออะไรเอ่ย
君は、
โอ
どこを見ても、
้
平気
ซิลฟี่
なの？
โอ้ย ถือว่า เป็นของฟรีที่คุ้มสุดๆ มหาคุ้มเลยทีเดียว <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็มาลองดูกันนะว่า เกมนี้นี่คือ <laughs> ถ้าสำหรับเรานี่เราไม่เกลือนะ เพื่อนๆเป็นยังไงก็ลองมาสุ่มลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันดูนะคะ
このことは内緒でお願いしますね。
ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะติดตามพวกเราได้นะคะเฮีย Xzilla นะคะ กับเราอันเซวีนะคะ ได้ต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะเล่นแล้วล่ะ เพราะเรา <laughs> มาลองแล้วว่ามันไม่เกลือ ก็คงจะเล่นกันไปยาวๆ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel เราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดที่จะตามคลิปต่อๆไปของเรา ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย